เราพาไปดูสวนมะม่วงแล้วก็สวนมะพร้าวกันมาบ่อยๆครับ วันนี้โอกาสดีผมพามาชมสวนลำไยกันบ้าง แปลงนี้นะครับ นอกจากจะมีลำไยเนี่ยยังเป็นพืชผสมผสานด้วยนะครับ สามารถเก็บขายได้ตลอดทั้งปีเลย และท้ายแปลงเนี่ยก็ยังมีบ่อน้ำที่ใช้ในการเกษตรด้วยครับ แปลงนี้นะครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาท ราคานี้เนี่ยหาไม่ได้ง่ายๆนะ ในเขตอำเภอเมืองด้วยนะครับ แปลงนี้ ใครพลาดแล้วเนี่ยพลาดเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ ด้านหน้าครับจะติดถนนลาดยางแบบนี้เลยครับ เป็นเส้นในหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ข้างหน้าที่เห็นนะครับ อันนั้นเสาไฟฟ้าสามเฟสนะครับ ส่วนไฟฟ้าที่เป็น single phase เนี่ย อันนี้เรามีให้ถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงของเราเนี่ยจะเริ่มจากจุดข้างหน้านี้นะครับ ประมาณหมุดนี้นะ ด้านหน้าจนถึงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะยาวไปถึงถนนฝั่งนู้นนะครับ ด้านนั้นเลย แปลงเรานะครับ หมุดเนี่ยจะเริ่มจากตรงที่เราเดินอย่างนี้ อันนี้คือรัศมีของถนนนะครับ หมุดของเราเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ถ้าสังเกตเห็นอ่ะเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู ตรงนั้นจะมีตัวเสาไม้ปักอยู่นะครับ ข้างหน้าเนี่ยส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรัศมีของครับ อนาคตนี้ก็จะขยายได้อีกนะครับ ส่วนแปลงของเรานะครับ คือตรงนี้เลยทางซ้ายมือของครับ แปลงนี้อย่างที่บอกเป็นสวนลำไยครับ ด้านหน้าที่เห็นที่เขาถมไว้นิดนึงนะครับ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยลูกสาวจะตั้งใจจะมาปลูกสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าไม่ได้มาทำแปลงของเรานะครับ ถ้ามองจากด้านนี้นะครับ ย้อนกลับไปด้านหลังของแปลงเนี่ยก็จะเห็นวิวภูเขา แล้วก็ฝั่งนี้อีกหนึ่งลูกเลยนะครับ แต่เราพาเดินเข้าไปดูข้างในครับ ในทางที่เราเดินนี่ครับ อันนี้คือทางในที่ของเราครับ เขาก็ทำเป็นถนนหินคุกไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยมีปลูกลำไยไว้บ้างปะปลายบางต้นนะครับ แต่ว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่โล่งทำการเกษตรที่เป็นพวกพืชผักนะครับ อันนี้เขาเพิ่งปลูกบวบไปแล้วก็เพิ่งเพิ่งล้างไปนะครับ บวบก็เพิ่งเพิ่งเก็บไปนะครับ อันนี้ก็รอเตรียมจะทำผลผลิตในล็อตใหม่ ส่วนแปลงข้างๆเป็นเพื่อนบ้านกันนะครับ อันนี้ก็จะปลูกเป็นสวนฝรั่งครับ จะเห็นว่าที่ของเราเนี่ยเห็นไหมฮะ จะเป็นที่เนินครับ จะสูงกว่าด้านหลังนะครับ ที่เป็นตัวบ่อน้ำด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ เขาก็ทำเป็นสวนผัก อันนี้มีสวนมะละกอ แล้วก็ที่ที่สำคัญคือเนี่ยเขาเดินเดินท่อนะครับ อ่า ที่เป็นตัวสปริงเกอร์เนี่ยไว้ยาวตลอดแนวนะครับ ตั้งแต่ด้านหน้าเป็นตั้งแต่ด้านหน้าไปถึงด้านหลังที่เป็นสวนลำไยครับ ต่อมาจากตรงบ่อน้ำเนี่ยจะเห็นว่ามีสปริงเกอร์ไว้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ ที่เนี่ยต้องบอกว่าน้ำดีมากๆนะครับ เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสวนมะละกอนะครับ อันนี้เป็นพืชแบบที่นะครับ พอเก็บผลผลิตได้ระยะหนึ่งก็จะต้องปรับเปลี่ยนไปปลูกเป็นอย่างอื่นนะครับ ส่วน ผลไม้ที่เป็นพืชหลักของเราคือสวนลำไยนะครับ อยู่ตรงกลางๆของแปลง อันนี้อายุประมาณสิบปีแล้วครับ แต่ลำไยเนี่ยเราเก็บได้เกือบสามสิบกว่าปีนะครับ ก็ยังเก็บได้อยู่ แล้วก็เนี่ยเขาเพิ่งเก็บผลผลิตไปแล้วก็ทำการแต่งสาวไว้ให้เรียบร้อยแล้วด้วยครับ เนี่ยครับตัว ตัวสวนลำไยตัวลำไยนะครับ ก็ถือว่าสูงให้ร่มเงา ได้ดีแล้วด้วยนะครับ พี่เก็บอีกล่าสุดไปเมื่อไหร่นะพี่ลำไย ล็อตล่าสุด
ปีก้อน
เก็บทีหนึ่งนี่มันได้ประมาณ
แล้วแต่มันดกไม่ดก
อ๋อแล้วแต่แต่เราอยู่ที่เราดูแลบำรุงมัน ครั้งหนึ่งประมาณกี่ตันนะพี่ ล็อตหนึ่งรอบหนึ่ง
เนี่ยก็ทิ้งอีล้องเนี้ยสามตันว่า
ประมาณสามตัน ถ้าแบบถ้าเราบำรุงดีๆมันก็จะได้ยิ่งเยอะกว่านี้อีก มันอยู่ที่เราบำรุงด้วยเนาะแต่นี่เราก็เดินท่ออันนี้ไว้ให้เรียบร้อยแล้วเปิดน้ำครับ ระบบน้ำให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นะครับ อันนี้แปลงเพื่อนบ้านข้างๆอ๋อ
พี่พี่น้องค่ะ
อันนี้เขาปลูกผักเหรอครับ แล้วเขาเอาน้ำจากไหนครับเนี่ย
นี่ไงมันมีห้วยข้างหลังไง
อ๋อ ของเราก็ถึงห้วยพอดี
ใช่ของเขาเขาจะขุดห้วยไว้ในที่ของเขา
อืม
นี่ก็จะเป็นลำไยอยู่ตรงนี้ทีนึง
ปัจจุบันนะครับสวนลำไยเนี่ยเพิ่งผ่านการเก็บเกี่ยวผลผลิตไปครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตัดแต่งกิ่งหรือว่าทำสาวให้กับต้นไม้นะครับ เพื่อจะได้เราผลผลิตในรอบถัดต่อไปได้นะครับ พอถัดจากสวนลำไยมานะครับ อันนี้จะเป็นสวนมะกรูดครับ อันนี้เจ้าของแอบกระซิบมานะครับ ว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทุกๆสองวันเลยนะครับ ก็สองวันเนี่ยได้ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครที่ซื้อไปเนี่ยตอนนี้ก็คือสามารถสร้างรายได้แล้วด้วยนะครับ แล้วเลยจากสวนและเลยจากสวนมะกรูดมานะครับ ก็จะเป็นสวนไผ่นะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บหน่อเนี่ยขายได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราเดินกันไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับจะเห็นว่าแปลงของเราเนี่ยจะค่อยๆสโลปลงมาด้านไปถึงด้านหลังนะครับ ที่เป็นบ่อน้ำของแปลงด้วยนะครับ อันนี้ในบ่อก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังสูบน้ำใช้กันอยู่เลยนะครับ ปีเลย นะครับ อันนี้ก็มาในช่วงกับเพิ่งเพิ่งเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับ ก็ยังถือว่ามีน้ำอยู่ ด้านหลังนี่ครับก็จะเป็นแบบ ป่าไผ่ เป็นสวนไผ่นะครับ เป็นสวนไผ่ไผ่ลวก อันนี้ก็ใช้กินหน่อ นะครับ ของเราเนี่ยจะสูงกว่าด้านหลังที่เป็นลำห้วยนะครับ ก็จะยกระดับสูงขึ้นมา ไม่ต้องกลัวน้ำจะท่วมนะครับ นี่ เขาจะแบ่งสัดส่วนของแปลงเอาไว้ค่อนข้างดีครับ มี ด้านหน้าที่เป็นสวนเกษตรผักอะไรพวกนี้ครับ เป็นพื้นที่ยังตอนนี้ยังเป็นพื้นที่โล่งอยู่นะ แล้วก็พอถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นสวนลำไย แล้วก็มีมีผลไม้อื่นแซมๆมานะครับ แล้วก็ช่วงกลางๆนะครับก่อนถึงโรงไผ่เนี่ยก็จะเป็นต้นมะกรูดครับ อันนี้ก็เก็บสร้างรายได้ได้เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่รอบๆแถวๆนี้มันก็จะเป็นพื้นที่เกษตรครับ ชาวบ้านก็ทำสวนผักอะไรกันเงี้ย เพราะว่าน้ำค่อนข้างดีครับที่นี่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ ด้านหน้าหันทางทิศใต้ความกว้างเนี่ย สี่สิบเจ็ด เมตรครับ ส่วนความลึกอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก เมตร ละแวกแถวนี้นะครับ เป็นพื้นที่สำหรับการเกษตรครับ ส่วนการเดินทางนะครับ จะห่างจากอำเภอเมืองราชบุรีนะครับ บริเวณแยกห้วยไผ่เนี่ย ยี่สิบหก กิโลเมตรครับ แล้วก็กรุงเทพนะครับ ผมวัดจากขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งครับ เนื้อที่ ห้า ไร่ ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกับทีมงานนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างของคลิปได้เลยนะครับ แล้วก็คลิปนี้ครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในครั้งต่อๆไปด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ